แดน มีเรื่องที่พ่อแม่ยุคใหม่เจอบ่อยมาก คือลูกสามขวบชอบสั่งพ่อแม่ เช่น พาหนูไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ หรือแม่หยุดพูด สั่งแบบนี้ถือว่าเรากำลังเสียการควบคุมไหมครับ แดนส์ชินครับนี่ไม่ใช่สัญญาณว่าลูกเป็นเด็กก้าวร้าวหรือเรากำลังเสียการควบคุมนะครับ แต่มันคือการที่เด็กกำลังสำรวจอำนาจ และทดสอบขอบเขตทางภาษาเท่านั้นเองครับ ถ้าอย่างนั้นพ่อแม่ควรจะหยุดการตอบสนองแบบไหนเป็นอย่างแรกเลยครับ สิ่งแรกคือ ห้ามตอบสนองทันที ต่อคำสั่งนั้นนะครับ ถ้าลูกสั่งแล้วเราทำทันที เขาก็จะเรียนรู้ว่าการสั่งคือวิธีที่เร็วที่สุดในการได้สิ่งที่ต้องการ แล้วเราควรตอบโต้หรือปฏิเสธคำสั่งนั้นยังไงครับ โดยที่ไม่ทำให้เขารู้สึกถูกต่อต้าน ให้เราแปลคำสั่งเป็นคำขอนะครับ เช่น ถ้าลูกสั่งว่า หยิบน้ำให้หน่อย เราก็ตอบกลับไปว่า พ่อจะหยิบให้เมื่อลูกขออย่างสุภาพว่า พ่อครับคะ รบกวนหยิบน้ำให้หนูหน่อยได้ไหม เป็นการสอนมารยาทไปพร้อมกันเลย นอกจากนี้มีวิธีอื่นอีกไหมครับ ที่ช่วยให้เขาควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น มีครับ สิ่งสำคัญคือการให้ทางเลือกที่จำกัดนะครับ เช่น ลูกจะใส่เสื้อสีแดงหรือสีฟ้าครับ การให้ทางเลือกทำให้เขารู้สึกว่ามีอำนาจ แต่เรายังคงควบคุมขอบเขตไว้ครับ และสุดท้ายพ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างนะครับ พูดจาสุภาพ ขอบคุณ ขอโทษให้ลูกเห็นสม่ำเสมอ สรุปคือ ลูกสั่งไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เป็นโอกาสให้เราสอนเรื่องการสื่อสารอย่างเคารพ โดยการไม่ตอบสนองต่อคำสั่ง และเปลี่ยนให้เขารู้จักการร้องขออย่างสุภาพแทน ถูกต้องที่สุดครับเคน หวังว่าเรื่องที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้ว และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปหน้า แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
No speech, just steam from the cup and the quiet
แดน มีเรื่องที่พ่อแม่ยุคใหม่เจอบ่อยมาก คือลูกสามขวบชอบสั่งพ่อแม่
Me today.